เขาถามนะว่าพ่อแม่สนับสนุนเรื่องนี้ไหม อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ได้เตรียมมานะทุกคน สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อนางสาวพรทิพย์คำภูเวียงชื่อเล่นชื่อว่าเนตรที่แปลว่าตาค่ะ <laughs> แล้วถ้าเรียนไปไม่ใช่จะทำยังไง แบบว่าสังคมไม่โอเค เพื่อนไม่อยากออกกองด้วยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นคำถามที่แบบว่า สวัสดีค่ะทุกคน เรานะคะชื่อว่าเนตรนะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเปิดพอร์ตนะคะ ให้ทุกคนได้ดูเนาะยื่นพอร์ตไปรอบแรกนะคะ ก็ติดที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี โครงการร่วมบริหารหลักสูตรมีเดียอาร์ตนะคะมีเดียอาร์ตสาขาภาพยนตร์ และภาพเคลื่อนไหวนะคะทุกคน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าหนทางที่เราจะติดมหาลัยนี้คือมันยากมากในการเตรียมตัวนะคะทุกคนอย่างแรกเลยสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ตัวเองนะคะ ว่าแบบจะเรียนอะไรอ่ะอุ้ยไม่รู้จะเรียนอะไรอ่ะไม่รู้จะสอบไหมหรือว่าไม่รู้จะยื่น portfolio หรือเปล่าแต่ถ้าน้องๆที่มีเป้าหมายว่าไม่อยากสอบแต่อยากทำกิจกรรม แล้วก็อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยด้วยการยื่นกิจกรรมนะคะ ทุกคนก็คือ portfolio นั่นเองก็แนะนำให้น้องๆนะคะ ถ้ายังไม่รู้ตัวเนี่ยก็เข้ากิจกรรมนะคะ เข้าไปเลยเข้าใครนี้เข้าใครนู้นเข้าใครนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนถ้าน้องๆรู้ตัวแล้วว่าน้องชอบอะไรเนี่ยน้องก็พุ่งไปหามันเลยค่ะ พี่จะโชว์พอร์ตให้น้องดูว่าพอร์ตพี่มีอะไรบ้างนะคะ คือพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเขาจะไม่จำกัดหน้านะว่าใช้กี่หน้า ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่พี่จะยื่นมจธโครงการเรียนดีนะ พี่ยื่นของมจธ เอ อาร์ มาก่อนกับมขศิลปกรรมศาสตร์ออกแบบนิเทศศิลป์ซึ่งตอนแรกอะอยู่ดีๆม หก พี่ก็ขึ้นมาแล้วแบบเรียนกราฟิกดีกว่า ก็คืออยู่ดีก็เขวไปกราฟิกเลยเว้ยทุกคนก็งงว่าแบบอยู่ดีไปกราฟิกได้ไงทั้งๆที่ทำผลงานภาพยนตร์มาปรากฏว่าก็ไม่ติดสักที่นะคะทุกคนเสียเปล่าไปเลยนะคะทุกคน แทนที่พี่จะได้ เอ อาร์ นะพี่ก็ไปได้รอบเรียนดีนะคะทุกคนซึ่งมันเสียเวลามากนะพอพี่เสียใจกับตรงนั้นแล้วพี่ก็เลยแบบเออเราก็เหมาะกับภาพยนตร์แล้วทำไมเราไม่ทำภาพยนตร์ก็เลยมาคิดอ่ะเราจะทำพอร์ตยังไงให้มันแตกต่างกว่าคนอื่นเว้ยเพราะการที่เราจะโชว์ผลงานอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มีรับจ้างทำพอร์ตนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็คือมันก็แบบ pattern เดียวกันหมดแต่พี่อ่ะต้องการที่จะแตกต่างกว่าคนอื่นพี่ทำพอร์ตด้วยตัวเองนะคะน้องๆพี่พูดตรงๆพี่ก็เลยคิดว่าพี่พี่ต้องทำพอร์ตที่มันแบบดูแบบเป็นภาพยนตร์โดยอ่ะหน้าแรกขึ้นมา พี่ก็เลยทำเป็นแบบนี้นะคะทุกคนน้องจะเห็นว่ามันแบบเหมือนอารมณ์แบบภาพยนตร์เรื่องนึงหรือแบบหนังสั้นเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ตั้งชื่อมันว่า The Stories of Me นะคะเพราะปกติก็จะขึ้นว่าแบบ portfolio อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม no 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 จะเป็นเรื่องราวนะเพื่อให้เราเนี่ยแตกต่างกว่าคนอื่นชื่อภาษาไทยมันก็คือนี่แหละเรื่องราวของฉันอันนี้รูปอะพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่อะถ่ายเองทั้งหมดเลยเนี่ยคือแบบแต่งหน้าทำผมเองทั้งหมดแล้วก็ถ่ายด้วยกล้องโทรศัพท์ทั้งหมดเลยนะคะน้องๆก็คือมีความพยายามมากนั่นแหละหน้าต่อไปนะคะมันก็มีข้อแนะนำมาว่าเออพวกคำนามสารบัญเนี่ยไม่ต้องแบบทำมาก็ได้นะเพราะมันก็เหมือนเหมือนกันหมดจริงไหมเพราะฉะนั้นด้านนี้พี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นเรื่องย่อแทนมันก็เป็นเรื่องย่อแบบเด็กสาววัยมัธยมปลายที่อยากเล่าเรื่องราวกิจกรรม
ช่วงวัยมัธยมปลายอันสดใสของเธอให้กับผู้ชมได้อ่านและมีความมุ่งมั่นที่จะต้องการเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเธอมีความแน่วแน่และศักยภาพที่เพียบพอให้ผู้อ่านได้รู้สึกว่าเธอนั้นเหมาะสมแค่ไหนที่จะเรียนมีเดียอาร์ต
วิชาเอกภาพยนตร์และภาพเคลื่อนไหวกำกับโดยพรทิพย์คำภูเวียง ก็มันจะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็คือแบบเราต้องดึงดูดนะคะ ให้อาจารย์เนี่ยรู้สึกว่าเออเด็กคนนี้แม่งแบบ create ค่ะ สร้างสรรค์นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้สนใจเราไง ส่วนหน้า content นะคะเราก็ใส่ไปเลย พี่แบ่งเป็น episode ไว้แล้วก็ตั้งชื่อมา พี่ต้องบอกก่อนว่าพี่อ่ะไม่สนใจ grammar เลยนะ พี่เอาความแบบ inner ล้วนๆ แล้วก็จะเป็นภาพนะคะ เป็นภาพ pre เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดหน้าเนาะ พี่ก็ใส่ภาพนี้ไป Who am I ฉันคือใคร ฉันคือใครอ่ะอาจารย์จะได้แบบเฮ้ยอีไหนนี้คือใครอยากรู้จักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะมาดูกันหน้านี้มีอะไรบ้างพี่ขอปิดข้อมูลส่วนตัวนะคะ หัวข้อมันก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ hobby นะคะ พี่แนะนำว่า hobby อ่ะก็แนะนำให้มันใส่เกี่ยวกับที่ที่เราจะเข้านะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนมีความสามารถนะคือใส่ได้นะ แต่อันเนี้ยคือพื้นที่พี่มันเต็มแล้วเว้ย พี่ก็เลยใส่ software skill มานะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบโปรแกรม Adobe ต่างๆที่พี่ทำได้หรือว่าใช้เป็นนะคะทุกคน แล้วก็มี contact นะคะ ซึ่งหน้าเนี้ยพี่จะบอกว่าไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ ใส่แค่ข้อมูลเราความสามารถอะไรเงี้ยก็ก็โอเคแล้ว ให้เขารู้คร่าวๆว่าเราคือใคร
ชื่อจริง ชื่อเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้รู้เฉยๆนะคะทุกคน
ต่อไปนะคะ episode ที่สองนะคะทุกคนรูปนี้คือนำเสนอมาเพราะมันเป็นหน้าเราสมัยเด็กๆ คือเทียบตอนนี้ก็คือแบบเฮ้ยนี่มันโตมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย เป็น episode สองนะคะ Where I'm from ค่ะ ฉันมาจากที่ไหนก็คือประวัติการศึกษานั่นเองนะ พี่ขอข้ามหน้านี้ไปนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรมา แล้วก็มีพวกแบบว่าระเบียบแสดงผลการเรียนน้องต้องดูนะว่ามหาลัยที่จะเข้าหรือมจธเนี่ยเขาให้ใส่ไหม episode ที่สาม What am I do ฉันทำอะไรมาบ้าง ก็มันเหมือนแบบ activity อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ พี่แนะนำน้องๆว่าพยายามนำเสนอตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะใน part นี้ พี่ก็มีตั้งแต่
ไปแข่งศิลปหัตถกรรมการตัดต่อไปแข่งศิลปหัตถกรรมภาพยนตร์ระดับชาติอะไรอย่างเงี้ยมานะคะทุกคนทำหนังกับรุ่นพี่ทำหนังส่งวิชาสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะ
พี่ก็ทำคลิปเยอะมากนะคะทุกคน พี่ก็ทำช่อง YouTube ด้วยนะคะ มีเข้าค่าย แล้วก็มีผลงานเกี่ยวกับเนี่ย ผลงานถ่ายรูปนะคะ เพื่อนำเสนอไปว่าเออเราชอบถ่ายรูปนะ มันเป็นผลงานที่เกี่ยวกับด้านภาพยนตร์เนี่ย ภาพยนตร์มีอะไรบ้าง ถ่ายรูป มีเอ่อกราฟิก มีวาดรูปอย่างเงี้ย คือน้องใส่มาเลยนะ และที่สำคัญนะ พี่แนะนำเลยว่ามจธนะคะ อาจารย์บอกพี่ว่าเขาอะไม่ได้เน้นทำหนังอย่างเดียวนะ มีวาดรูปด้วย ต้องฝึกการวาดรูปเนี่ยไปวาด storyboard เพราะฉะนั้นน้องต้องฝึกวาดรูปนะ ถ้าใครอยากจะเข้าภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ทำผลงาน drawing ไว้ใส่ portfolio นะคะ ทุกคนจะช่วยได้เยอะมากนี่พี่พูดจริงๆแต่พี่ไม่ได้ใส่ไปค่ะ พี่ใช้ความแบบโอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะไปฝึกมานะคะนี่คือเกือบไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนต้องใส่ drawing มาด้วยนะคะ อันนี้นี่สำคัญนะพี่ก็จะมีผลงานกราฟิกนะคะ แบบว่า
นู่นนี่นั่นนะอ่ะคร่าวๆว่ามีผลงานทำให้กับโรงเรียนโปสเตอร์นู่นนี่นั่น
พวก Adobe พี่บอกก่อนว่าพี่อะเรียนรู้ด้วยตนเองมาจาก YouTube หมดเลย พี่ก็บอกเขาว่าเออ
ผลงานทั้งหมดเนี่ยก็คือทำมาจากโปรแกรม Photoshop แล้วก็
เรียนรู้ด้วยตัวเองหมดเลยนะคะ Proud to present เราว่ามีความพยายามที่จะทำเกี่ยวกับด้านนี้จริงๆนะ ก็จะมีทำ port ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีกิจกรรมอื่นในโรงเรียนน้องก็ยกมาแบบใหญ่ๆก็ได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าน้องเป็นสภานักเรียนน้องก็อ่ะใส่สภานักเรียนแล้วก็แบบมีภาพอะไรบ้างก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็ที่สำคัญนะกิจกรรมแต่ละกิจกรรมอะต้องมีชื่อ มีวันที่ด้วยก็ได้ แล้วก็มี สิ่งที่ได้เราได้อะไรบ้าง อย่างแบบกิจกรรมที่ไปแข่งตัดต่อไปแข่งทำภาพยนตร์เนี้ยพี่ก็จะบอกว่า
พี่จะทำหน้าที่เป็นตัดต่อนะทำหน้าที่แบบคอยดูนักแสดงนะ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการทำหนังมาเนี่ยมันก็คือได้การทำงานเป็นทีมได้นู่นได้นี่ได้นั่น
ให้เขาได้รู้นะคะว่าเราตกตะกอนได้อะไรมาบ้างนะ ไม่ใช่แบบว่าใส่ชื่อมาอย่างเดียวบางทีมันก็แบบใส่ชื่อ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอได้อะไรมาบ้างทำพอร์ตให้เขาเห็นว่าเราตั้งใจที่จะเรียนที่นี่จริงๆนะคะทุกคน ถึงแม้น้องๆอาจจะดีไซน์ไม่เก่งแต่ถ้าตั้งใจทำพอร์ตจริงๆนะ คือเขาจะดูแล้วรู้เลยว่าน้องตั้งใจทำพอร์ตจริงๆ แล้วก็มาถึงตรงเกียรติบัตรนะคะ เกียรติบัตรพี่ก็จะใส่เพื่อยืนยันว่าพี่ไปเข้ากิจกรรมนั้นจริง ๆนะคะ น้องถามว่าเออพี่คะแล้วถ้ากิจกรรมนั้นหนูไม่มีเกียรติบัตรจริงๆล่ะคะ บางกิจกรรมพี่ก็ไม่มีเกียรติบัตรยืนยันนะแบบอยู่ดีๆเกียรติบัตรก็หายอ่ะก็คือพี่ก็ไม่ได้ใส่ไป แต่ว่าพี่ก็มีรูปว่าพี่ทำกิจกรรมจริงๆถูกปะมันก็ไม่เป็นไรมันก็หยวนๆได้นะสำหรับพี่นะ แต่ว่าทางที่นี้นะคะ น้องควรเก็บเกียรติบัตรไว้ดีๆ รักษาไว้ดีๆเนาะเพราะมันต้องใช้อ่ะจบไปแล้วนะคะกับการเปิดพอร์ตต่อไปนะคะ เราจะมาถึงเรื่องการสัมภาษณ์ พี่อะติดรอบสัมภาษณ์ใช่ไหมคะน้องๆแล้วพี่อะเตรียมตัวเป็นสัปดาห์เลยเว้ย พี่ก็จะมาแชร์กับน้องๆนะคะว่าพี่โดนคำถามอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าปีเด็กหกสี่เนี่ยมันเป็นปีที่สัมภาษณ์ออนไลน์เนาะเกือบจะทั้งหมดเลยแหละ พี่ก็สัมภาษณ์ออนไลน์นะคะ โดยมจธเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์โดยใช้ซูมพี่ก็เข้าไปรอ waiting room อะไรเงี้ย คือพี่ในห้องที่คอยดูน้องๆก็ใจดีมากนะคะทุกคน พี่จะเล่าประสบการณ์ก็คือในห้องอ่ะมีคนรอสัมทั้งหมดเกือบสองร้อยคนนะคะ คือเยอะมาก พี่ได้คิวสามของภาพยนตร์นะคะ คนที่ยี่สิบสี่ซึ่งพี่แบบเฮีย ยี่สิบสี่มันไม่ใช่เลขมงคลพี่เว้ยตอนนั้นอะ
เลขมงคลพี่คือยี่สิบสามคืออีกนิดเดียวพี่จะได้เป็นเลขมงคลแล้ว
ก็คือแบบชิบหายแล้วไม่ใช่เลขมงคล แต่ก็ไม่อะไรนะคะทุกคนเพราะเราเตรียมตัวมาดี พี่เตรียมตัวอย่างแรกเลยคือพี่จะ present port เว้ยพี่จะบอกอาจารย์ว่าพี่อ่ะ
อาจารย์คะหนูขอสิบนาทีนะคะ present port
ก็จะ present port ให้อาจารย์ฟัง แต่พอไปหน้างานอะทุกคนเขาบอกว่ามีเวลาให้สัมภาษณ์ทั้งหมดห้านาที อาจารย์จะถามอะไรห้านาทีคือมันน้อยมากทุกคนถูกปะและที่เราเตรียม present มาก็คือ ไม่ได้ใช้ก็เลยแบบอ่ะคิดเลยว่าเออไม่ไม่ present port ก็ได้ สรุปคือห้านาทีไม่มีจริงค่ะทุกคนบางคนก็เข้าไปยี่สิบกว่านาทีคือแบบ
นานมากนานมากๆนะคะน้องๆห้านาทีไม่มีจริงนะคะ คืออาจารย์เขาถามอะไรไม่รู้เยอะแยะนะ
พอถึงคิวพี่ใช่ไหมต้องบอกก่อนว่าคนข้างหน้าพี่อยู่ดีๆก็หายไปเว้ยรุ่นพี่เขาก็เลยบอกว่าเอางั้นนะเอาน้องคนถัดไปก่อนเนาะก็เลยแบบเป็นเรา
แสดงว่าเราคนที่สิบสามทุกคนก็แบบเป็นเลขมงคลพอดี
มาภูมิใจอะไรกับแบบนี้เนาะก็เข้าไปในห้องนะคะ อาจารย์อะที่สัมเราอะมีทั้งหมดสามคนนะคะทุกคนมีผู้ชายทั้งหมดสามคนเลย ซึ่งเขา friendly มากเขาแบบเขาดูไปกันเองตั้งแต่แรกเลยทุกคนเข้าใจ get feel แบบพวกผู้ใหญ่ทำหนังปะเขาแบบเออ feel กันเองอะไรเงี้ยแบบเอาเอาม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 าเข้ามาแล้วแสดงว่าข้ามมาคนนี้ใช่ไหมเพราะอีกคนไม่อยู่อะไรเงี้ยเขาแบบอ่ะพรทิพย์พรทิพย์อ่ะแนะนำตัวสิเรานะ acting เลยนะวันนั้นอะสวัสดีค่ะอาจารย์หนูชื่อนางสาวพรทิพย์คำภูเวียชื่อเล่นชื่อว่าเนตรที่แปลว่าตาค่ะ <laughs> มาจากโรงเรียน ค่ะแบบนี้มากบอกเลยว่ากู fake มากตอนนั้นแต่กูแบบยิ้มสู้ตอนอาจารย์ก็น่ารักมากทุกคนมันก็แบบกันเองอะแล้วอาจารย์ก็ถามว่าเออเกรดเท่าไหร่ล่ะเราตอบไปว่า สามจุดหนึ่งห้า ค่ะแล้วอาจารย์ก็ถามว่าเออแล้วมาจากที่ไหนเอ้ยแล้วไม่อาจารย์ก็ถามว่ามาจากแผนการเรียนอะไรแล้วก็ตอบไปว่าพิเศษวิทย์คณิตค่ะและอาจารย์นะคะก็นั่งคือนั่งแชร์หน้าจอแล้วก็เปิดพอร์ตเราดูตรงนั้นเลยนะทุกคนเออเอออาจารย์เปิดพอร์ตเออเออต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นเลยพอเข้าไปแล้วอะตอนที่ตื่นเต้นคือเขาแบบยี่สิบสองค่ะแล้วก็เข้าไปเงี้ยมันใจเต้นตุบตุบตลอดเวลาพอขึ้นคำว่ายี่สิบ
เพราะมันแบบจะถึงกูแล้วจะถึงกูแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบเข้าไปก็อืม friendly
แล้วอาจารย์ก็นั่งเปิดพอร์ตเราไหนมีผลงานอะไรบ้างอาจารย์ตีอ่านสิก็แบบอืม เนี่ยไปแข่งระดับชาติ
นี่ค่ะหนูก็ไปแข่งระดับชาตินะคะแต่ภาพยนตร์เหรียญเหรียญเงินค่ะ
อาจารย์ก็เอาไหนอ่านอีกสิ อาจารย์ก็อ่านนะอาจารย์คือไม่ฟังเสียงอะไรก็อ่านอ่านอ่านกันก็ เราก็ได้ทำได้แค่แบบใช่ค่ะใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอเขาเขาก็เปิดพอร์ตดูไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเขาก็ถามว่าเออแล้วเรียนที่กรุงเทพหรอแล้วก็ตอบว่าไม่ใช่ค่ะเรียนที่สระแก้วแล้วเขาก็ถามว่าทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ที่นี่มีดีอะไรคำถามนั้นมาแหละคือเราก็ซ้อมมาพอดีไงแต่ทำไมซ้อมมาอย่างดีแต่ลืมหมดค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเข้าไปก็ลืมหมดอยู่ดีแต่ว่าต้องซ้อมไปดีๆก็คือดีที่สุดแล้วค่ะทุกคนเราก็เลยตอบไปว่าเพราะว่าชอบในภาพยนตร์ค่ะแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เรียนที่นี่ด้วยก็เลยอยากเข้าที่นี่อาจารย์ก็บอกอ๋ออยากเข้าตามรุ่นพี่หรออ๋อใช่ค่ะคือตอนนั้นก็ไม่รู้จะตอบอะไรแล้วก็คืออ๋อใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเขาก็ถามว่ารู้ไหมว่าที่เนี่ยเรียนอะไรบ้างเราก็ตอบไปเลยเออที่หนูรู้คร่าวๆนะคะปีหนึ่งเนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับการวาดเส้นพื้นฐานการถ่ายรูปในสตูดิโอนอกสตูดิโอวิชาเจนวิชาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยปีสองก็จะเรียนแยกสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามตามสายเลยที่เรารู้ก็มีประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเรารู้แค่นี้จริงๆเว้ยก็เลยตอบไปประมาณนี้บอกว่ารุ่นพี่ที่เรามาก็ประมาณนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยถามว่าเออแล้วรุ่นพี่ที่ตามกันมาเนี่ยเขาอยู่เขาจบปีสี่แล้วหรอเราบอกว่าไม่ใช่ค่ะเขาอยู่ปีหนึ่ง <laughs> ก็คือเขาอยู่ปีหนึ่งนั่นแหละก็คือมีรุ่นพี่สองคนนะคะที่เรียนเอกกราฟิกแล้วก็เรียนเอกภาพยนตร์นะคะก็คือเป็นปีสองกับปีหนึ่งเนาะก็ตามตามกันมานะแล้วเขาก็ถามว่ามียื่นที่อื่นไว้ไหมหรือว่ายื่นแค่ที่นี่ที่เดียว แล้วก็ตอบไปอย่างมั่นใจเลยค่ะว่ายื่นที่นี่ที่เดียวเพราะว่าอยากจะเรียนที่นี่ที่เดียวเท่านั้นด้วยความมั่นใจให้เขารู้เลยว่าเราอยากจะเรียนที่นี่ที่เดียวนะคะทุกคนเขาก็เลยถามต่อว่าแล้วยื่นรอบ เอ อาร์ ไม่ติดหรอแล้วก็บอกว่าคือตอนนั้นน่ะยังทำพอร์ตไม่เสร็จค่ะกำลังรวบรวมพอร์ตเลยกำลังรวบรวมผลงานเลยก็เลยยังไม่ได้ยื่นตอนนั้นเขาถามนะว่าพ่อแม่สนับสนุนเรื่องนี้ไหมอันนี้เป็นคำถามที่ไม่ได้เตรียมมานะทุกคนแล้วก็ตอบด้นสดไปเลยว่าอ๋อตอนแรกนะคะก็คือไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้เลยแต่เราเนี่ยทำการพิสูจน์ตัวเองว่าเราชอบในสิ่งนี้จริงๆทั้งทำกิจกรรมได้ผลงานออกมานู่นนี่นั่นเขาก็เลยคิดว่าแบบเออจะเรียนใช่ไหมงั้นส่งเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเขาก็ถามอีกว่ามีอะไรอยากจะถามอาจารย์ไหม ซึ่งเราอันนี้นะคะ เราก็เตรียมไว้เหมือนกันเราก็เลยถามไปว่าอาจารย์ที่สัมภาษณ์หนูแต่ละคนนะคะสอนวิชาอะไรบ้าง อาจารย์ก็บอกว่ามีคนนึงสอนอันนี้จำคร่าวๆนะคะ สอน director แล้วก็มีอีกคนนึงจำไม่ได้ว่าสอนอะไร แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะ สอนตัดต่อเทคนิคการตัดต่ออะไรเงี้ยเขาก็ถามอีกนะ แล้วถ้าเรียนไปไม่ใช่จะทำยังไง แบบว่าสังคมไม่โอเค เพื่อนไม่อยากออกกองด้วยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าที่เตรียมมาแต่ว่าไม่ใช่แนวนี้ อันนี้เป็นแนวเกี่ยวกับสังคม ถ้าเราเรียนไปแล้วมันไม่ใช่สังคมไม่ใช่อะไรเงี้ยจะเป็นยังไงใช่ปะเราก็เลยตอบไปว่าหนูจะเปลี่ยนที่ตัวเองค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะเข้าที่นี่แล้ว หนูก็ต้องตั้งใจมุ่งมั่นทำให้มันดีที่สุดค่ะตอบนี้เลย รับมงเลยค่ะ นางงามหนึ่งนางงามหนึ่งน้องๆโลกสวยหนึ่งเขาก็มีพูดด้วยนะ ไม่ค่อยมีงานวาดรูปเลย มีแต่งานกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่จะสอนวาดรูปด้วยนะ ต้องไปฝึกวาดรูปมา ไม่ได้เน้นแค่ตัดต่ออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็พูดยาวเลยเออ
มันจะต้องมีวาด storyboard อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะทุกคนอาจารย์ก็อธิบายว่าเออก็ต้องวาดรูปนะผลงาน drawing เธอไม่มีเลย
ซึ่งตอนนั้นจริงๆอ่ะเรามีผลงานวาดรูปเว้ยแต่มันเริ่มแบบเริ่มอองแล้วไงแบบ
อ๋อไม่พูดกัน
แต่ก็พูดไปคำเดียวว่าโอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะไปฝึกเลยค่ะเขาแบบเหมือนมึงจะได้เรียนอ่ะเนี่ยแต่ว่าจริงๆก็คือโอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะไปฝึกเลยค่ะก็คือตอนนั้นคือหัวไปแล้วทุกคนไม่ไหวจริงๆมีถามผลงานได้พอด้วยนะคืออาจารย์เขาก็กดดูเลยช่อง YouTube เราอะแล้วอาจารย์ก็ถามหนังเนี่ยหรอหนังที่ไปแข่งมาคืออาจารย์เขาเปิดหนังที่เราลง YouTube เป็นหนังสั้นวิชาสังคมที่เราทำเว้ยจริงๆมันไม่ใช่หนังแข่งเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะอาจารย์อันนี้ไม่ใช่หนังที่เอาไปแข่งนะคะอาจารย์อยากจะดูไหมคะเดี๋ยวหนูจะเปิดให้ดูเราเตรียมตัวมาอย่างนี้เลยว่าคลิปวิดีโอนู่นนี่นั่นต้องวางไว้ตรงไหนก็เลยวางไว้หน้าเดสก์ท็อปเลย how to present ตัวเองว่าอาจารย์จะดูหนังที่หนูทำไหมคะหนูอ่ะมีนะคะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ก็เลยแบบอาจารย์ก็ว่าโอ้ดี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 ก็เลยเปิดให้ดูขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะแชร์ให้ดูแล้วก็แบบอ่านี่นะ
หนูทำหน้าที่เป็นตัดต่อนะคะก็เอาให้เขาดูไปกอเพราะว่าหนังมันยาวก็กอไป
ก็มูดหนังก็ประมาณนี้นะคะซึ่งบทของหนังนะคะก็จะเป็น
ก็จะได้โจทย์การแข่งขันว่าโอ้ความรู้สู่ชุมชนนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเป็นอย่างนี้แล้วก็โอนแล้วนู่นนี่นั่นนู่นนี่
ก็อธิบายอาจารย์ไปอาจารย์ที่สอน director ก็พูดว่าเออบทดีนะอันนี้ใครเขียนนะแล้วก็ตอบไปตามตรงว่าอ่าอันนี้ผู้กำกับภาพยนตร์เขียนค่ะหนูเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัดต่อเขาแบบอ๋อ เราอ่ะไม่รู้ว่าเราอ่ะสัมไปกี่นาทีไว้ทุกคนตอนเข้าไปในห้องก็ไม่ได้ดูเวลาด้วยว่าเออสัมตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดูนะเออแล้วเขาก็ถามด้วยนะว่าเออแล้วที่ไปแข่งตัดต่ออ่ะอืมได้ได้อันดับที่เท่าไหร่เพราะว่าได้เหรียญเงินใช่ไหมแล้วก็ตอบไปว่าเออสิบกว่าประมาณสิบเจ็ดค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอืมอืมเขาถามว่ารุ่นพี่ที่เรียนมาด้วยกันอ่ะได้ทำหนังสั้นด้วยกันไหมแล้วก็ตอบว่าไม่ได้ทำหนังสั้นด้วยกันค่ะเอ่อรุ่นพี่เขาเนี่ยแข่ง
แข่งตัดต่อกับหนูแต่ภาพยนตร์เนี่ยหนูไม่ได้แข่งกับเขาหนูไม่ได้แบบทำร่วมกองกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือคำถามก็โดนประมาณนี้นะคะทุกคนพยายามพี่แนะนำว่าพยายามเตรียมตัวไปเยอะๆหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับการรอผลการประกาศนะคะทุกคน
ซึ่งมันแบบ
เราทำใจเรียนไม่ได้ทุกคนไปโรงเรียนแล้วก็แบบ เมื่อไหร่จะมาศุกร์มึงเมื่อไหร่จะมาศุกร์วะ
มึงเมื่อไรจะวันศุกร์มึงเมื่อไรจะวันศุกร์คือเรียนไม่รู้เรื่องเลยเว้ย
ก็เลยทำตัวบ้าเริงนะคะด้วยการไม่เรียนเลยนะคะจนกระทั่งวันศุกร์ค่ะทุกคนวัน
ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะคะ
เป็นวันหยุดพอดีค่ะ
คืนนั้นนะคะ คืนก่อนวันวันที่ประกาศผลเนี่ยเราก็นอน
นอนนอนหลับหลับตื่นตื่นเลยค่ะ เหมือนวันสัมภาษณ์เลยวันสัมภาษณ์พี่ก็หลับหลับตื่นตื่นค่ะน้อง จนกระทั่งเช้ามาพี่ตื่นแบบเช้าตรู่เลยนะ พี่ก็เลยรอต่อไปจนกระทั่งวันประกาศแล้ว
และตอนนั้นก็คือที่บ้านไม่ค่อยมีใครอยู่นะคะ แล้วก็
เลยลุ้นคนเดียวแล้ว
เพื่อนนะคะก็ไม่ตื่นสักคนค่ะทุกคน
ทักไปก็คือไม่มีใคร on นะคะ ก็เลยเลื่อนๆไป พี่ดูในคอมนะ อันนี้ตัวอย่างปิดปิดชื่อไว้ปิดชื่อ ถึงภาพยนตร์แล้วนะ ค่อยๆเลื่อนดูทีละชื่อนะคะ ก็เลื่อน ตึก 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 จนถึงชื่อที่สี่นะคะทุกคน พอชื่อที่ห้าปุ๊บนางสาวพรทิพย์กมลเวท
คือมันติดแล้วทุกคน ความกังวลนะคะ ความแบบอึดอัดใจ ความกดดันเนี่ยมันหายไปหมดเลยค่ะทุกคน ก็เลยโล่งแบบฉันมีที่เรียนแล้ว
ฉันไม่ที่เรียนอะไรก็พิมพ์พิมพ์บอกทุกคนเลยหนูมีที่เรียนมีที่เรียนแล้วก็โพสต์ไปใน
เฟซบุ๊กนะคะ มีที่เรียนแล้ว ก็ไปบอกว่าที่ไหนนะแต่มีที่เรียนแล้วทุกคนแบบเฮ้ยยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยคือแบบดีใจมากมีที่เรียนเลยค่ะทุกคน คือมันแบบโล่งมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องสอบแล้วนะคะทุกคน
โอเค พอร์ตพี่ประสบการณ์พี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ คือปีนี้พี่บอกก่อนเลยว่าพอร์ตยากมาก การแข่งขันสูงขึ้นนะคะทุกคนสูงขึ้นแบบบึ๊ดกว่าปีที่แล้วเลย ซึ่งปีต่อไปนะคะ ก็จะสูงขึ้นอีก เพราะฉะนั้นน้องๆ ผลงานระดับประเทศต้องมี ผลงานระดับนานาชาติยิ่งมียิ่งดีนะคะทุกคน
แล้วก็ผลงานที่เกี่ยวกับสาขาต้องเยอะนะคะ เยอะมากเพื่อจะไปที่ไปสู้กับคนอื่นแล้วก็
โชว์ให้กรรมการเห็นว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนในการเรียนนะคะ พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเด็กหกห้านะคะทุกคน สู้ๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็
ขอลาขอลาตัวขอ
ตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ EyeSO bee นะคะ ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ มีที่เรียนแล้ว มีที่เรียนแล้วหนึ่ง อืม